สวัสดีครับ ทดสอบคอส Rane นะครับ AC 22นะฮะ ฟังเสียงดูครับ เทียบเสียงดูเลยนะฮะ วันนี้เราได้มาสุดเลยนะครับ เป็น high นะครับ ปรับที่100 เฮิร์ตซ์ครับ100 เฮิร์ตซ์ AC 22นะครับคอส Rane นะครับ เสียงคมชัดมาก นะครับ คมชัดจริง ๆ นะครับ
ใครที่ปลุกฉันให้ตื่นตอนเช้าทุกวัน ใครจัดอาหารเตรียมชุดทำงานไว้ให้ ใครแล้วคอยเตือน วันนี้อย่าลืมอะไร คอยส่งยิ้มให้ทุกเช้า ใครที่คอยถามเที่ยงแล้วกินข้าว